ลดขุมนโรคกระทรวงสาธารณาสุขเสนอใจใจสุขภาพลดเข็มลดความดันโลหิตห่างไกลอมมพลึกอมมาพาตอนเกราะป้องกันอมมพลึกอมมาพาเป็นไงบ้างล่ะครับพี่สงสัยจะมีอาการมึนงงละสิถึงได้มาหาผมถึงโรงพยาบาลน,นีครับ สมกันที่เป็นหมอจริงๆเลยเมื่อเาช้าพี่ตื่นขึ้นมาจะเข้าไปทําอาหารเช้าให้ลูกหนูแล้วพอตื่นขึ้นนะหน้าก็มืดโลกแง้มหมุนติ้วติ้วติ้วเลยจะล้มทั้งเดือนให้ได้เลยอ่ะใช่ใช่ค่ะหมอตอนนั้นลูกหนูเห็นแม่จ๋าเซฟพอดีเลยค่ะลูกหนูตกใจมากเลยนะคะก็เลยพาแม่จ๋าไปนั่งที่โซฟาแล้วพอแม่จ๋าหายดีขึ้นก็พามาหาหมอด้วยนะคะดีมากถ้า,างั้นเดี๋ยวขอผมวัดความดันโลหิตหน่อยนะครับพี่ยืดมือเลยครับ หายใจตามปกตินะครับพี่แล้วก็ทำตัวตามสบายอาจจะตึงนิดๆิดนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะว่าความดันเป็นยังไงบ้างนะครับ,บเรียบร้อยความดันของพี่นะสูงกว่าปกตินิดหน่อยก็เลยทำให้เกิดอาการมึนงงควบคู่ไปกับการปวดศีรษะใช่ไหมล่ะ<ม>เห็นไหมล่ะผมเตือนแล้วไม่เชื่อเป็นงไงแป๊บเดียวเห็นผลเลยดีนะที่พี่ฟังหมอพูดอยู่บ้างอะ่ะ มีงานท่านคงต้องแย่ไปกว่านี้แน่เลยคนเราแล้วทำไมพออายุเยอะแล้วโครคภัยไข้เจ็บมันต้องมาถามหาด้วยก็ไม่รู้ว่าใช่แล้วครับอย่างพี่เนี่ยอายุก็เกือบจะ40แล้วนะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงของการเกิดภาะวะความดันโลหิตสูงได้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยควรจะมาตรวจวัดความดันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งว่าความดันโลหิตของเราปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้างจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ได้นะครับ แต่อย่างพี่นี่นะตอนนี้ความดันอยู่ที่ระดับสูงเกินปกติก็คือ130 85แล้วก็มีอาการปวดศรีรษะเอาอย่างนี้ครับผมจะให้ยาไปทานเบื้องต้นยังไงพี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงด้วยนะแล้วปัจจัยเสี่ยงของหอมอคืออะไร,รคะบอกลูกหนูหน่อยไ,ได้ไหมคะเผื่อว่าลูกหนูจะได้ช่วยดูแลแม่จ๋าอีกคนนึงได้เลยหลานน่ารักมากม ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนี่นะส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจําวันของเรานั้นจะต้องเร่งรีบนิยมทานอาหารแบบตะวันตกอย่างเช่นกินอาหารเค็มมันหวานซึ่งทําให้เราน้ําหนักเกินอ้วนแล้วก็ค้านิยมการกินอาหารฟาสฟต์ฟู้ดหรืออ่านขยะต่างๆด้วยอืมกินของหมอเนาะทุกวันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยเร่งรีบเหลือเกินตื่นกันแต่เช้าเพื่อที่ไปทางานให้ทันพอเย็นกลับมาบ้านรถก็ติดติดอ,อยู่บนรถต้องนานอะ่ะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองกันเลยอ่ะอ๋มอมะคะเราเราจะดูแลตัวเองกับคนที่เรารักได้ยังไงล่ะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของเราเนยนะโดยการทําให้มีสุขภาพของหัวใจแล้วก็สุขภาพของหลอดเลือดที่แข็งแรงด้วยนะนี่เลยที่จะช่วยให้เราห่างไกลาจากโรคอมรัมพฤกษ์อัมพาตเริ่มที่การฝึกนิสัยการกินการทานอาหารในแต่ละมื้อก็คือชิมก่อนเติมกินแต่พอดีปรุงอาหารรสชาติพอเหมาะ ไม่เค็มจัดหวานจัดหรืออาหารที่มีไขมันสูงเช่นพวกหนังไก่ทอดก็ควรทานให้น้อยลง<ม>กินปลาทอดก็เปลี่ยนเป็นปลานึ่ง<ม>ปรุงอาหารเองแทนอาหารแปรรูปอย่างเช่นอาหารกระป๋อง<ม>บะหมี่กึ่งสําเร็จรูปหรือว่าของหมักดองด้วยนะเดี๋ยวนี้แม่จ๋าก,ก็เปลี่ยนเป็นเมนูต้มจืดทุกวันแล้วอะคะ่ะอืนั่นก็ดีนะแล้วก็พวกที่ชอบพากันออกไปทานพวกหมูกระทะหรือว่าสุก,กี้เนี่ย ก็ควรจะเติมน้ำจิ้มให้น้อยลงเพราะว่าในน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีการปรุงรสให้เค็มจัดอยู่แล้วด้วยผลไม้เนี่ยสำคัญมากทุเรียนที่พี่ชอบน้องลูกหนูชอบเนี่ยทานได้เล็กน้อยสลับสับเปลียนกับฝรั่งหรือว่าส้มบ้างสังเกตด,ดูสองแม่ลูกเนี่ยเริ่มจะอ้วนแล้วนะอย่าลืม <c oughs> ควบคุมน้ําหนักด้วยและลูกหนูเองอเห็นนะ พวกขนมกรุบกรอบที่ไร้ประโยชน์ที่ชอบกินเนี่ยก็พยายามลดลงด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เราสองคนแม่ลูก่ก็หันมาดูแลตัวเองควบคุมน้ําหนักกันแล้วนะหมอทานผากักทานผลไม้มากขึ้นลูกหนูก็ไม่ค่อยทานขนมกรุบกรอบแล้วส่วนพี่ของมัน,มนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตะเลยนะพี่ยังไม่อยากให้ลูกพี่โตขึ้นมามีปัญหาสุขภาพเหมือนพี่ก็ <c oughs> มีกันอยู่สองคนแม่ลูกอะถ้าใครเป็นอะไรขึ้นมาแย่ยเลยเนาะก็ดีแล้วครับแต่ว่าสองแม่ลูกเนี่ยต้องหมั่นเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าออกกําลังกายด้วยนะไม่ต้องหักโหมแต่ทําให้สม่ำ เสมอมันก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายทําให้เราไม่อ้วนหุ่นดีอ๋อการออกกำลังกายเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ําขี่จักรยานหรือเล่นกีฬาประเภทต่างๆด้วยเราถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่สะดวกที่จะออกกํบบาลังกายคะอย่างเช่นฝนตกอะไรพวกนี้ค่ะโอ้ยังก็ไม่หวั่นเลยเพราะว่าแม้แต่ในบ้านเนี่ยนะทุกคนก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายให้กระฉับกระเฉงได้ตลอดเวลา ือกกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินทําเราสามารถที่จะทํางานบ้านก็ได้ในบ้านเนี่ยไปขวาดถูเช่ญคุณแม่ทางานบ้านหรือไม่ก็ทําสวนกวาดใบไม้เดินขึ้นบันไดก็ได้นอกจากนี้นะพวกที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดของร่างกายก็คือคนที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณสูงเห็นไหมลูกหนูว่าการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะไม่เท่แล้วก็แนะนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะใช่คะ่ะหมอ ถ้าเกิดเป็นลูกหนูนะคะลูกหนูจะบอกคนที่เรารักแล้วเราก็ห่วงใยว่าให้เขาเนี่ยนะคะลดละเลิกการสุบุหลี่แล้วก็การดื่มเหล้าค่ะเพื่อสุขภาพของตัวเขาเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างด้วยค่ะเเก่งมากเพียงเท่านี้นะถ้าพวกเราทุกคนต่างช่วยกันดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกราะป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาต นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังช่วยให้หลอดเลือดแล้วก็สุขภาพหัวใจของเราแข็งแรงห่างไกลจากความดันโลหิตสูงด้วยนะเอางี้ไหมคะเดี๋ยวลูกหนูเนี่ยจะเป็นคนดูแลแม่จ๋าเอง ลูกหนูเนี่ยนะคะจะให้แม่จา๋ากินยาแล้วก็จะช่วยแม่จา๋าทาอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราสองคนแล้วก็เอาเหมาด้วยนะคะโอ้เผื่อด้วยเหรอพี่ก็เหมือนกันนะ <c oughs> จริงๆคได้คุณแม่ตัวอย่าง <c oughs> ของเราเนี่ยก็ต้องพักผ่อนเยอะๆถ้าเกิดรู้สึกเครียดเนี่ยก็ลองทําสมาธิทํางานอดีเรกหรือไม่ก็นัดคุยกับผมก็ได้นะครับผมจะทํานัดให้พี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะถ้างั้นวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะ พี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันกล่าว่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปนอนสักนิ่หนึ่งนี่หมอเย็นเนี้ยมาที่บ้านพี่นะมื้อเย็นของที่บ้านพี่เนี่ยเดนดูผักเพื่อสุขภาพล้วนเลยโอ้โหดีเลยพี่กี่โมงดีหกโมงโอเคเสร็จงานแล้วจะกันตาเย็นนะคะสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะตั้งเน้ทำอะไรเลยพี่สุดท้ายกรมควบคุมโรคผูงใหญ่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี